สองแสนกว่าบาทก็ยังต่ำไปอีกนะ นะครับก็ถือว่า ก็ได้รับเกียรติก็แล้วกันนะฮะในงานนี้ยิ่งใหญ่เหลือเกิน ภิกษุสามเณรแม่ชีนะเยอะเลย สู่จริยะจันยง นะครับมหาภูตรูปสี่ของท่านนั้น ได้แยกกันอยู่เสร็จแล้วร่างนี้จึงต้องจากไปจากรูปจากอารามไป ขณะนี้เป็นการเวียนเมรุรอบแรกนะครับก็หมายถึงอะไร การเวียนเมรุรอบแรกนี้หมายถึงความเป็นอนิจจังนะรอบแรกอนิจจังหมายถึงความไม่เที่ยงแท้ของชีวิตเนี่ยพ่อกำลังดำเนินอยู่พอดีเลย นะครับชีวิตนั้นเกิดจากอนิจจัง
เอ่ยของรามัน ใส่เสื้อลงยัน โยมวาน
อันเรือนร่างร่างกายวายสังขาร ไฟจะผลาญเรือนร่างสิ้นสาบสูญ แต่ความดีที่เคยทำยังค้ำจูน คอยเทิดทูนเรือนร่างที่จากไป อันคุณงามความดีไม่มีสูญ คอยเพิ่มพูนไว้เถิดหนาอย่าสงสัย ในวันนี้คนไม่เห็นไม่เป็นไร วันหนึ่งไซคงตระหนักประจักษ์เอง